เนี่ยตรงหน้าตากเนี่ยเนี่ยครับเขามีบอกดูพศครับไอ้มันจมดินนะหน้ากากจมดิน หายกลัวเสียนหัก เดี๋ยวไว้นี่แล้วเดี๋ยวไปไว้วัดลอกลอกหมดแล้วเนี่ย
ฐานลงหน่อยกดฐานลงหน่อย
แล้วไม่หมดแล้วหมดเลย ยิ้มเลยนั่นน่ะยิ้มเลยอ่ะ เออมาโพด ไปถามลุงมาโพดรู้เลยว่าผู้ว่าคนเก่าชื่ออะไร
โอ้
สวยด้วยนะองค์พระ
สมัยนั้นคงจะลืมชื่อแกหมดหมดแล้วเนาะคนผู้ว่าเนาะ
สวยด้วยลุงเทียน สวยด้วย
เดี๋ยวดูเนี่ยตาดีๆปูอะไรเนี่ย นครนายกอ่ะ เออนักศึกษานครนายกมาถวาย
ทำมาถึงปีนะเนี่ย
อ๋อ ประมาณสี่สิบปี
พระองค์เนี่ยนะครับ
ครับเขาเพราะว่าผมตอนนี้ผมหกสิบห้าสี่สิบกว่าปี
เออแล้วบ้านหลังนี้เดิมเป็นของใครครับ
เป็นผู้ว่าครับ
เออเป็นผู้ว่าหรือว่าเป็นเอ่อข้าราชเป็นข้าราชการนะ
ข้าราชการเนี่ยครับเขาปลดเกษียณเขาก็ขายที่นี่เขาไปอยู่นนทบุรี เขาคนนนท์เขามาเป็นผู้ว่าศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมหาโพธิ์นี่
ศรีมหาโพธิ์มันจะไม่มีผู้ว่าแต่มากก็เป็นแค่นายอำเภอใช่ไหมฮะ
นายอำเภอ
หรือยังไงกันแน่ครับ เป็น
ผู้ว่าครับเขาว่าผู้ว่า
ผู้ว่าประจีน
ถ้าเป็นผู้ว่าก็ต้องเอ่อก็ต้องเป็น
ผู้ว่าประจีน
ก็ต้องเป็นผู้ว่าที่ว่ารุ่นเก่าๆใช่ไหมฮะ
ครับครับรุ่นเก่าเลยครับรุ่นเก่าเลยผู้ว่ารุ่นเก่าครับ
แล้ว ทำไมไม่มีใครที่ว่าจะมาเอาไปไว้ถวายวัดหรือว่าไปเก็บไว้วัด
ก็คือว่ากิติเขาซื้อ ที่แปลงนี้
ครับ
แล้วกิติเขาเอาแต่ที่เขาไม่เอาเขาไม่สนใจพวกพระพุทธอะไรนะครับ มันมีนั่งร้านอยู่ครับเขาทำที่ไว้บูชาแล้วมันผุไม้มันผุ หลัง
ก็
หลังคาก่อน
ชาวบ้านก็ไม่ ไม่ไอ้นี่เลยใช่ไหมฮะ
ครับเขาก็ไม่ยุ่งนะครับเป็นจุดของเขาผู้ว่าเขาก็ไม่สนใจก็อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาไม่สนใจ อ่าแล้วกิติเขาซื้อเอาแต่ที่ที่เขาก็ไม่สนใจ พวกนี้ก็โจรลักหมดเนี่ยหลังคาดีๆเลยนะเนี่ย
บ้านนี้ บ้านนี้ปล่อยร้างมากี่ปีครับเนี่ย
ประมาณ สิบกว่าปี สิบกว่าปีเพราะว่าการขายก็ประมาณเกือบยี่สิบปีอะประมาณชั่วโมงกัน
มี มีบ้านเลขที่ไหมฮะ
ไม่มีแล้วครับผมไม่รู้แล้วครับวันนี้ผมอยู่คนละหมู่วันนี้ก็อยู่ศรีมหาโพธิ์ ผมอยู่หมู่เจ็ด
ครับผม
อันนี้ก็อยู่ตรงกลางหรอก ตรงหน้าพระพุทธองค์เนี้ยหลวงพ่อเฮง
ครับจะเป็นคลองที่ว่าปลาชุกชุม
ของของหลวงครับของหลวงครับ
แต่เวลาคนมาหาปลา
ครับเวลาลื้อเวลากากดางแล้วกากดางแล้วนี่ลื้อแล้วเสร็จแล้วนี่ฟางไปปลาหายหมดไม่มีมีเฮียได้เลยอ่ะไม่ว่าไม่ว่าผมมาเล่นเจ้าอื่นมาเล่นก็ไม่ได้
ครับ
อ่า
ก็เป็นเรื่องที่ลบหลู่ไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่เป็นของธรรมชาติไงครับ
อืม อ๋อ
ผมเล่นหน้าพระพุทธนะเล่นตรงอื่นได้แต่หน้าพระพุทธนี่ไม่ได้หรอกครับไม่ได้